จะเกิดอะไรขึ้นถ้าแพลวรู้ว่าพุทธทำลายของที่แพลวรัก พุทธจะล่อแพลวมาดูแล้วมาดูกันว่าแพลวจะว่ายังไง และที่พุทธทำทั้งหมดนี้ก็เพราะว่าพุทธจะวางแผนโยนความผิดนี้ให้กับพี่พามเพื่อที่แพลวจะกลับมารักแค่พุทธคนเดียว แผนแรกพุทธจะสร้างจุดเกิดเหตุปลอม พุทธเชื่อว่าแพลวต้องโกรธพี่พามแน่ จากนั้นพุทธจะใช้แผนลับล่อแพลวออกมาตรงนี้ แต่ก่อนอื่นพุทธต้อง save ตัวพุทธเองโดยการให้แพลวเซ็นสัญญานี้ก่อน ไม่รู้ว่าแพลวจะโกรธพุทธมากแค่ไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แพลวต้องห้ามโกรธพุทธแต่ความยากที่สุดมันอยู่ตรงนี้
เจ๊พี่เห็นแล้วอยู่ข้างนอกออกมาเร็วออกมาเร็ว
ทุกอย่างมันเหมือนจะง่ายแต่แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นจังหวะที่แพลวจะออกมาพี่พามก็ดึงไม่ให้แพลวออกมา
มาเร็วเร็วมานี่
ไหนมีอะไรว่ามาดิเรียกอะไรนักหนาเนี่ย
ทุกคนคิดว่าถ้าแพลวเห็นจะทำยังไง และแพลวจะหลงกลพุทธไหม พอแพลวเห็นพุทธเลยโยนความผิดทั้งหมดไปให้พี่พาม
พี่เห็นพี่พามทำอ่ะตอนก่อนที่จะไปเล่น iPad นะพี่พามมันเล่นอยู่ตรงนี้อ่ะ
แต่แล้วแพลวก็ถามบางอย่างที่แปลกมาก
ขอดูมือสิ
แพลวขอดูมือพี่พามกับมือพุทธเฉย พุทธพลาดตรงไหนไปหรือเปล่า
มีรอยมือสีแดงติดอยู่ที่ด้ามไม้ ชัดแล้วว่าทั้งหมดนี้คือฝีมือของพี่พุทธ